การดูผลลัพธ์ วิธีการดูผลการตอบแบบสอบถาม ให้คลิกเลือกแท็บการตอบกลับ ที่ด้านบนของฟอร์ม จะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับฟอร์ม ดังนี้ จำนวนผู้ตอบแบบสอบถาม เวลาเฉลี่ยที่ใช้ในการตอบแบบสอบถามจนเสร็จ และสถานะของฟอร์มว่ายังเปิดให้คนเข้ามาตอบแบบสอบถามอยู่หรือไม่ หรือหากต้องการดูข้อมูลการตอบแบบสอบถามรายบุคคล ให้คลิกที่ปุ่มดูผลลัพธ์ ระบบจะแจ้งจำนวนคนที่เข้าตอบคำถาม และสามารถคลิกที่ดรอปดาวน์เพื่อเลือกดูการตอบเป็นรายบุคคลได้ครับ เมื่อเลื่อนลงมา คุณจะเห็นการตอบกลับที่แสดงเป็นแผนภูมิของแต่ละข้อ และสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละข้อได้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการวิเคราะห์ข้อมูล เราสามารถดูข้อมูลการตอบแบบสอบถามในรูปแบบตาราง Excel ได้ และถ้าเราสร้างแบบฟอร์มผ่าน OneDrive Excel จะถูกจัดเก็บไว้ใน OneDrive ของ สวทช อัตโนมัติ เมื่อเราคลิกที่เปิดใน Excel ระบบจะแสดงผลเป็น Excel ออนไลน์ ทำให้เราสามารถ Copy ลิงก์ผลลัพธ์ไปเปิดดูได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องเข้ามาคลิกที่ฟอร์มอีกครับ สามารถเปิดดูได้จากทุกเบราว์เซอร์และทุกอุปกรณ์อีกด้วย แต่ดูได้เฉพาะแบบฟอร์มที่เราเป็นเจ้าของ หรือได้รับสิทธิ์การเข้าดูรายงานเท่านั้นนะครับ เพราะก่อนเข้าลิงก์จะต้องล็อกอินด้วย Account ของ สวทช ก่อนนะครับ นอกจากนี้เราสามารถแชร์ลิงก์การตอบกลับฟอร์มให้คนอื่นเข้ามาดูผลการตอบกลับร่วมกับเราได้ด้วยครับ แต่ว่าต้องไปจัดการไฟล์ Excel ฐานข้อมูลที่ OneDrive วิธีการดังนี้ คลิกที่จุด 9 จุด คลิกที่ OneDrive มาที่ไฟล์ของฉัน เลือก Excel ฐานข้อมูลของแบบสอบถามของเราที่เราจะแชร์ จากนั้นคลิกที่ไอคอนแชร์ ก่อนคลิกลูกศร ให้เราเลือกกลุ่มคนที่เราจะแชร์ ระบบจะป๊อปอัพหน้าต่าง การตั้งค่าลิงก์ มีกลุ่มคนให้เลือกแชร์กลุ่ม คือ 1. ทุกคนที่มีลิงก์ หมายถึง บุคคลที่มีลิงก์เปิดได้เลย โดยไม่ต้องล็อกอิน 2. เปิดได้เฉพาะคนที่อยู่ในองค์กร 3. เปิดได้เฉพาะคนที่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน 4. ได้เฉพาะบุคคลที่เราระบุเท่านั้น ถัดมาเป็นส่วนการตั้งค่าอื่นๆ การอนุญาตแก้ไขเอกสาร ถ้าเราคลิกเลือกช่องนี้หมายถึง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะดูแลแก้ไขหรือแชร์ไฟล์นี้ต่อได้นะครับ ถ้าเราไม่คลิกเลือกช่องนี้ หมายถึง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถดูไฟล์นี้ได้อย่างเดียว การตั้งค่าวันหมดอายุ หมายถึง เราจะกำหนดระยะเวลาการเข้าถึงลิงก์ ถ้าเกินระยะเวลาที่กำหนด ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะเข้าลิงก์นี้ไม่ได้ การตั้งค่ารหัสในการเข้าดูลิงก์ กำหนดสิทธิ์การดาวน์โหลดไฟล์ Excel ข้อควรระวัง ควรพิจารณาการกำหนดสิทธิ์ให้เหมาะสมกับเอกสาร ถ้าเอกสารนี้เป็นความลับ ไม่ควรแชร์เอกสารแบบสาธารณะ เมื่อเรากำหนดสิทธิ์ต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มนำไปใช้ครับ สำหรับตัวอย่างเราจะแชร์ให้เฉพาะบุคคลนะครับ เราก็เลือกที่บุคคลที่ระบุ จากนั้นตั้งค่า ให้เอกสารนี้ดูได้อย่างเดียว และแก้ไขไม่ได้ เราเลือกส่งลิงก์ให้ผู้ที่เราเปิดสิทธิ์ให้ได้ มี 2 วิธีคือ 1. ส่งอีเมลจาก OneDrive ไปให้คนที่เราเปิดสิทธิ์ โดยเราอาจจะพิมพ์รายละเอียดอธิบายไปด้วย 2. Copy Link เอาไว้เพื่อส่งตามช่องทางอื่น สำหรับตัวอย่างผมจะส่งอีเมลจาก OneDrive ผมจะใส่คำอธิบายไปด้วย ผู้รับจะได้เข้าใจ ใส่ข้อความกดส่ง คนที่เราเปิดสิทธิ์ให้จะได้รับอีเมลและลิงก์เพื่อคลิกเข้ามาดูผลลัพธ์ได้ ถ้าต้องการยกเลิกสิทธิ์การแชร์ให้ทำดังนี้ครับ ไปที่ OneDrive เลือกรายการแบบสอบถามที่เราต้องการยกเลิกการแชร์ คลิกที่แชร์ ให้คลิกที่ลูกศร คลิกกากบาท ด้านหลังชื่อคนที่เราต้องการยกเลิกการแชร์ เท่านี้คนที่เราลบออกก็ไม่สามารถเข้าถึงลิงก์ที่เราส่งได้แล้วครับ